คิวเชือดมาแล้ว ประธานชวนบรรจุวาระถอดถอนเสรีพิศุทธ์พ้นประธานกรรมาธิการปปชเข้าสภาใหญ่แล้วที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรนายแพทย์สุกิจอัตโถปกรณ์บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรหลายคนสอบถามนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรบ่อยครั้งว่าเรื่องราวต่างๆถึงไหนแล้วตนขอเรียนว่ามีเรื่องที่กรรมาธิการเสนอมาสองเรื่องคือเสนอยติด่วนขอให้สภามีมติให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยพ้นจากการเป็นกรรมาธิการตามข้อบังคับการประชุมสสและกรรมาธิการข้อที่หนึ่งร้อยแปดวรรคห้าว่าด้วยเรื่องกรรมาธิการพ้นตำแหน่งเมื่อสภาให้มีมติพ้นตำแหน่งโดยกล่าวหาว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ล่วงละเมิดพระบรมราชวินิจฉัยเกี่ยวกับการถวายสัตย์นายแพทย์สุกิจกล่าวต่อว่าภายหลังจากรับญัตติมาแล้วทางเจ้าหน้าที่สภาได้เสนอความเห็นมายังประธานสภาว่าควรจะดำเนินการอย่างประนีประนอมโดยเรียกผู้เสนอญัตติมาพูดคุยเพราะญัตตินี้ค่อนข้างแรงจะมีการลงมติให้ประธานกรรมาธิการพ้นจากตำแหน่งซึ่งอาจจะกระทบข้อตกลงระหว่างพรรคในเรื่องตำแหน่งกรรมาธิการได้ซึ่งนายชวนไม่ต้องการให้เห็นความขัดแย้งและอยากให้คณะกรรมาธิการทำงานราบรื่นเพื่อประเทศชาติมากกว่าประธานสภายอมสละเวลาเข้าไปสังเกตการตามที่ปรากฏเป็นข่าวก่อนหน้านี้แล้วอีกทั้งได้เชิญนายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะกรรมาธิการผู้เสนอยติมาพูดคุยและถัดจากนั้นเล็กน้อยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้ขอเข้าพบนายชวนแต่ปรากฏว่านายไพบูลย์ยืนยันไม่ถอนยติจึงจำเป็นต้องเสนอเข้าวาระการประชุมแต่สภาพิจารณาแล้วว่าไม่เข้าเกณฑ์ยติด่วนจึงบรรจุเป็นยติธรรมดาแทนซึ่งจะอยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสามก่อนหน้านี้นางสาวปรินาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐในฐานะกรรมาธิการได้ยื่นหนังสือต่อประธานสภาเพื่อสอบจริยธรรมการเลือกรับหนังสือร้องเรียนและพูดจาหยาบคายของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ซึ่งขอเรียนว่าต้องส่งให้คณะกรรมการจริยธรรมเป็นผู้พิจารณาซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้ตั้งเนื่องจากข้อบังคับว่าด้วยการประมวลจริยธรรมสสและกรรมาธิการกำลังรอการประกาศในราชกิจจานุเบกษาหากมีการประกาศแล้วจึงจะตั้งคณะกรรมการจริยธรรมโดยมีประธานสภาเป็นประธานคณะกรรมการดังกล่าวและจะได้สอบสวนวินิจฉัยต่อไป